เจ๊ไฝหรือว่ายายไฝคือตัวตนที่แท้จริงของบอสบิ๊กพี่น้องคะ FC แฟนคลับหรือว่าชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาแซะแรง บอกว่าเจ๊ไฝหรือว่ายายไฝคือตัวตนที่แท้จริงของบอสบิ๊กที่เก็บเอาไว้เนิ่นนานวันนี้พร้อมที่จะ open พร้อมที่จะเปิดแล้วพี่น้องคะก็เป็นคอมเมนต์แรงที่เข้ามาแซะต่อว่าบอสบิ๊กสำหรับเจ๊ไฝหรือว่ายายไฝเป็นใครมาจากไหน วันนี้สาวไอจะมาเล่าให้ฟังค่ะ นี่คือเจ๊ไฝหรือว่ายายไฝ เจ๊ไฝหรือว่ายายไฝนะคะก็คือเป็นการแต่งกาย cover หญิงของบอสบิ๊กที่มีการแต่งกายเป็นผู้หญิง แล้วออกมาไลฟ์นะคะ สดขายของพูดคุยกับ FC แฟนคลับคลิปก่อนหน้านี้ นอกจากการไลฟ์พูดคุยกับ FC แฟนคลับแล้วก็เป็นการทำคลิปสั้นๆนะคะ เป็นการทำคอนเทนต์ สร้างคอนเทนต์ สร้างเสียงหัวเราะให้กับ FC แฟนคลับ จริงๆ แล้วบอสบิ๊กเองก็เคยทำคอนเทนต์แบบนี้ สมัยตั้งแต่อยู่กับอดีตภรรยาอย่างคุณแพรวพราวแสงทอง ก็มีการแต่งกายเป็นเจ๊ไฝมาก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้ที่อยู่กับคุณแพรวพราวไม่ใช่แค่เจ๊ไฝนะบอสบิ๊กนะคะ เคยแต่งกายเป็นผู้หญิงหลายครั้งมาก ตั้งแต่อยู่กับคุณแพรวพราวแสงทอง และอย่างที่ว่าค่ะ เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นศิลปินเนาะก็มีคอนเทนต์เรียก FC เรียกแฟนคลับ ก็เป็นคอนเทนต์ที่คิดขึ้นนะคะพี่น้องคะแต่งกายสำหรับวันนี้แต่งเป็นวันนี้พรุ่งนี้เป็นอีกคนวันนี้เป็นอีกคนก็เป็นการสร้างคอนเทนต์สำหรับอินฟลูเอนเซอร์ศิลปิน สร้างเสียงหัวเราะให้กับ FC แฟนคลับ เป็นการ entertain เรียก FC มาดู เรียกเรตติ้งจากแฟนคลับค่ะ ทั้งสองคนก็สร้างคอนเทนต์มาด้วยกันตลอด แต่พอวันนี้บอสบิ๊กนะคะ กลับมาเป็นเจ๊ไฝอีกครั้งกลับเกิดดราม่าขึ้นค่ะพี่น้องค่ะบอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยเก็บงำความในใจเอาไว้เนิ่นนานนะคะ ปลดปล่อยตัวตนที่แท้จริงแล้วใช่ไหมสำหรับวันนี้พี่น้องขาก็มีนี่แหละ ชาวเน็ตฝ่ายที่ไม่ชอบนะคะบอสบิ๊กบอกว่าออกสาวบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ทำเป็นเหมือนแมนแต่ไม่แมน มีลูกมีเมีย ปิดบังตัวตน คือบางคอมเมนต์ก็ถือว่าแรงแรงมากจริงๆค่ะสำหรับการต่อว่าบอสบิ๊กก็มีเพจหลายๆเพจเอาไปลง สาวไอก็ไปเห็นช่องช่องหนึ่งนะคะ เป็นช่องตอตอแอปดำนั่นเองก็ได้ตัดเอาคลิปของบอสบิ๊กนะคะ ที่ได้ cover แต่งกายเป็นเจ๊ไฝเป็นคอนเทนต์ที่บอสบิ๊กได้สร้างขึ้นก็คือขับมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมีผู้ชายซ้อนท้าย ตัดเอาคลิปคลิปนั้นไปลงช่องของตัวเองพร้อมกับใส่แคปชั่นไว้แบบนี้ค่ะพี่น้องคะ มาถูกทางแล้วค่ะลูกสาว คงอึดอัดมากเลย สมัยอยู่กับแพรวพราว แต่แต่งตัวไม่เต็มที่แบบนี้ ตอนโสดจะทำอะไรก็ได้ แตกสาวไปเลยจ้า ไม่ต้องเกรงใจใครแล้ว เมียก็ทิ้งแล้ว ไม่ต้องเกรงใจใครอีกแล้ว สู้ๆ นะคะลูกสาว ขอให้ได้ใหญ่ๆ แล้วกันค่ะ พี่น้องคะ ถือว่าแรงเหมือนกันนะ สำหรับแคปชั่นนี้ก็มีหลายๆ คนนะคะ เข้าไปคอมเมนต์เห็นด้วยกับเจ้าของโพสต์นี้ บอกว่าแอ๊บมานานแล้ว รู้แล้วทำไมแพรวพราวแสงทองถึงอยากเป็นผู้หญิงพลังบวก ทำไมถึงเลือกออกจากคนนี้ไปอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องคะ แล้วก็มีเพจดังเพจนี้นะคะ อย่างเพจอีเซียม เพจอีเซียมพี่น้องคะ ได้โพสต์คลิปของบอสบิ๊กนะคะ เป็นคลิปที่นั่นแหละค่ะ เป็นคลิปที่สาวไอพูดเนาะ ก็คือเป็นคลิปที่ขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วก็เป็นเจ๊ไฝเนาะ ก็มีเนี่ยแหละค่ะ คอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์พี่น้องคะ เดี๋ยวสาวไอขอเปิดคลิปนี้สู่พี่สู่น้องเบิ่งก่อนเนาะ คลิปนี้ค่ะ เจ๊ไฝ
ผู้เดียวที่ ผู้เดียว มากับไปนี่ มาเพื่อกันค่ะ เพื่อกันค่ะ นี่ค่ะ มากันค่ะ อันนี้ โอ๊ย ไฟเขียวไฟแดงอยู่นี่ สุดอีหยังเธอนี่ โอ๊ย สุดแดงมาเลย สู
พอนะคะ เพจอีเซียมได้เอาไปลงพี่น้องค่ะ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ เจ้าวางแผนไว้แต่โดนไป ดูธรรมชาติสวยและมีความสุข ปลดปล่อยเป็นตัวเองได้ คอมเมนต์ นี่แหละตัวตนที่แท้จริงของเขา เลิกกับเมียเพราะฝืนความรู้สึกไม่ได้ แต่ไม่ควรใส่ร้ายเมีย ฉันดูออกมาตลอด ถึงรักและสงสารเมียเขา เหมือนยันท่านั่ง เหมือนยันท่านั่งขับรถ ผู้หญิงบางคนยังนั่งไม่สวยแบบนี้เลย แอ๊บแมนมาเพื่อเกาะผู้หญิง มาสร้างครอบครัว มีเมีย มีลูก เพื่อที่จะสร้างโปรไฟล์ให้กับตัวเอง เฮ้อ สุดท้ายแล้ว มันก็หนีตัวตนที่แท้จริงของตัวเองไม่พ้นหรอก เธอมีลูกแล้วครับ นั่นแหละคือตัวตนที่แท้ทรู และมีอีกหนึ่งคนที่รู้ใจจับมือแยกย้ายออกจากที่แห่งนั้น สวยกว่าโกกิอีก บ่ต้องเสแสร้งแต่งหญิงดอก กิริยาท่าทางนางออกมาแต่โดนแล้ว ฝืนมานาน เป็นตัวเองดีที่สุด มาแต่ไสอีก นี่แหละคือตัวตนของเขา โอ้ย ผิวเนียนออนซอน พี่น้องคะ ก็มีชาวเน็ตนะคะ เข้าไปคอมเมนต์ส่วนมากก็ไปในทิศทางเดียวกัน บอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยกับเจ๊ไฝนะคะ คือตัวตนที่แท้จริงที่ซ่อนไว้มานาน สำหรับบางคอมเมนต์ที่สาวไออ่านไปก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่แรงแซะแรงเลยทีเดียว บอกว่าบางทีนะคะ สาเหตุที่แท้จริงของคุณแพรวพราวแสงทอง เพราะแบบนี้หรือเปล่า ทำไมเขาถึงเลือกไปทางอื่น เพราะเป็นแบบนี้หรือเปล่า เห็นแล้วสงสารแพรวพราวแสงทอง แอ๊บมาเป็นผู้ชายมามีลูกมีเมียหวังเกาะเขาหรือเปล่า อย่างเงี้ยพี่น้องคะ คือสาวไออยากจะบอกนะว่า เราไม่รู้สิ่งที่เขาเป็นหรือไม่เป็น แต่สาวไอจะบอกว่าบอสบิ๊กนะคะ ความเป็นจริงที่เห็นก็คือหลาย ๆ อย่าง ลาวเป็นคนแมน เป็นคนใจใจ๋ค่ะ คืออะไรยังไงคือพูดตรงๆ จบคือจบ จริงไม่จริงยังไงก็คือพูดตรงไปเลย และที่สำคัญมีความรับผิดชอบต่อลูกนะคะ มีลูกสองคน แมนกว่าผู้ชายหลาย ๆ คนที่พอเลิกกับอดีตภรรยาไปแล้ว ผู้ชายหลาย ๆ คนไม่หันกลับมาดูลูกตัวเอง ไม่ซัพพอร์ต ไม่มาเลี้ยงดู แต่สำหรับบอสบิ๊กนะคะ ยื่นสิทธิ์ขอดูแลบุตร และก็ได้ดูแลบุตรตามหน้าที่พ่อที่ดีมาโดยตลอดพี่น้องคะ และสำหรับเจ๊ไฝมันก็เป็นคอนเทนต์ สาวไอบอกแล้วว่าอินฟลูเอนเซอร์ดาราชื่อดังค่ะ บางคนหลาย ๆ คนเฮาก็เห็นแต่งหญิงหลายคน เป็นผู้ชายมีลูกมีเมียก็มี ดาราตลกหลาย ๆ คนก็แต่งหญิง เพราะมันเป็นงานเป็นอาชีพเขา เป็นการสร้างคอนเทนต์ สร้างสีสัน สร้างความสุข เรียกเรตติ้ง เรียก FC แฟนคลับพี่น้องคะ คือพยายามเนาะ อย่าดราม่าเลย ติได้ค่ะ ติได้เพื่อก่ออย่างที่เคยบอกตลอด แต่ว่าสำหรับคอมเมนต์ที่เข้าไปแซะแรงๆ ค่ะพี่น้องคะ สาวไอก็มองว่า คือบางทีเนาะ อย่าติจากอคติของตัวเอง จากการที่ไม่ชอบศิลปินคนนั้น แล้วเข้าไปคอมเมนต์เพื่อความสนุกปาก ความสะใจนะคะ ส่วนตัวแค่นั้น ไม่อยากให้ทำแบบนั้นเลย ไม่น่ารักเลยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ได้ชอบคนนี้จริงๆ บ่มักเขาก็แค่เลื่อนผ่าน คุณชอบใครไปคอมเมนต์ให้กำลังใจศิลปินที่คุณรัก ไปซัพพอร์ตศิลปินที่ใช่สำหรับคุณซะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเขา ถ้าจะคอมเมนต์ต่อว่าหรือยังไงก็คอมเมนต์ใน พอเหมาะพอควรนะคะ ไม่อยากให้ใช้คำพูดแรงๆ สำหรับคอมเมนต์หลายๆ คอมเมนต์ที่เข้ามาต่อว่าแล้วก็มาแซะบอสบิ๊กเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้กับบอสบิ๊กทีมงานโตเกียวมิวสิกด้วยค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้กับดรีมโปงลางออนซอนได้ศิลปินรับเชิญอย่างคุณอีทโปงลางสะออนแล้วก็ลูลูลาล่านะคะ มาเป็นศิลปินรับเชิญให้กับโตเกียวโปงลางออนซอนสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะพี่น้องคะใครซื้อบัตรกลุ่มปิดแล้วเข้าไปชมกันเยอะๆเนาะ อ่ะเป็นกำลังใจให้กับบอสบิ๊กแล้วก็ทีมงานโตเกียวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้สาวไอขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ